ครับเริ่มไม่ได้ครับ วันนี้เราจะมาทำ บัตเตอร์เค้กตกปลานิลกันนะครับ ระ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็มีนี่ เนยเนยสดเนยหอมเนยยังกระช่างนะครับนะแต่ผมใส่ยี่ห้อนี้ครับ บูแมนใช้สี่ขีดนะครับ อะไร เอาแพ็คอย่างดีเลย ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย อุ้ย ใส่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ บูแมนตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ ถ้าสี่ขีด หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมจะขีดช่างดูดิ อืม หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมมันก็เกือบสี่ขีดนี่นะ <laughs> โอเค ร้อยห้าสิบกรัมนะครับโอเคสองขีดหน่อยๆอะไร เสียใส่เลย ใส่เลยค่ะ นู่นค่ะนู่นคนหัวเราะค่ะอยู่นู่นค่ะ บ๊ายบายหน่อย จ้าเอค่ะ บ้านหอมค่ะบ้านหอมบ้านหอมหัวเราะค่ะ มาเลย แกะใส่ให้หมดเลยนะครับ ใส่เลย อุ้ย อืม ใส่ไปเลย อุ้ยบอกออกครับบอก แข็งครับ อืม อืม อันนี้สามขีดแล้วอันนี้ขีดหนึ่ง อืมตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกัน ใส่แทนกันเลยครับผมไม่สนใจ อืม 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 กะเอาละครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ก็สามขีดละตัวนี้ก็ใส่จักครึ่งนึงก็ได้สี่ขีดพอดี อ่ะ ที่เหลือก็ เก็บไว้ได้ครับ ไม่ทิ้งนะครับเก็บไว้ โอเคเสร็จแล้ว อ้าว มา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  อืม โอเค ใส่เนยสี่ขีดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไข่ไก่ครับไข่ไก่แล้วเลือกไข่ไก่แดงนะครับใส่ห้าฟองไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ หืมอะไร ไข่ไก่ห้าฟองใส่ไปเลย บ่ต้องแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับใส่อย่างเดียว เฮ้ยเอาละไม่แตกนี่ไม่แตก แตกละ ไข่ไก่ห้าฟองใส่ไปแล้วโอ้ทิชชู่ละ ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่ จึ๊บ จะได้นี่นะครับ อืม นั้นก็ใช้ตัวตีครับอืมตีเข้ากันเลย โอเคขอเวลาตีก่อนนะครับ โอเคตีเข้าพี่น้อง โอ้มาจะเล่นขี้ต้มเลยพี่น้องเลย <laughs> เจ็ดใหญ่เลย อืม เดี๋ยวมีเครื่องปั่นง่ายนะครับทางบ่มีครับห้องเฮ็ด บ้านๆครับ เฮ็ดในกระมังนะครับพี่น้อง อืมอืม อืม ค่ะ มันแข็งครับนี่ครับ มาตีเข้ากันนะครับพี่น้องเด้อ ปึ๊บ ให้เข้ากันเลยครับนี่ครับพี่น้องน้ำตาลครับ น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทั่วไปเท่านั้นครับใส่หนึ่งขีดนะครับใส่ไปเลย ผมตวงนะครับหนึ่งขีด แล้วก็คนเข้ากันไปเลย อืม ฮะก็เต็มใจ ซื้อกระทะใหม่ คนให้เข้ากันครับ เข้ากันแล้วครับ โอเคตอนนี้เริ่มเข้ากันแล้ว เข้าแล้วครับประมาณนี้ละ อืม เจ้า ชึบ ต่อไปก็เป็นใส่แป้งสาลีโลตัสครับนี่ นี่เลยแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ตาโลตัส ตัวนี้ใส่ทั้งหมดเจ็ดขีดครับ ทีนี้ผมชั่งดูแล้ว อืมประมาณสามขีดครับใส่ไปเลย สามขีด เดี๋ยวนี้ตัวอันนี้ครับตัวเก่าอยู่โอ้ย สามขีดตัวนี้ก็จะใส่อีกสี่ขีดนะครับตัวนี้มีทั้งหมด โอ้ตัวนี้เจ็ดขีดไปเรื่อยๆประมาณเลย ตัวนี้สามขีดแล้วตัวนี้ก็จะใส่อีกสี่ขีดเนาะ สี่ขีดก็จะเป็นประมาณ สี่ขีดหนึ่งขีด อันนี้ใส่สี่ขีดนะเจ็ดขีด อันนี้สี่ขีดอันนี้ก็หนึ่งขีด สองขีด อืมเจ็ดขีด ก็จะเหลือเอาไว้ประมาณสามขีดเนาะตัวนี้เนาะใส่ไป เหลือสามขีดนะครับ ใส่ไปเลย เราค่อยมาตีครับ อืม อืมสามขีด โอเคเหลือสามขีดละ อืม โอ้โห อืมแต่ยังเหลือประมาณสามขีดครับพี่น้อง นับไปเลย เดี๋ยวยาก หายางมาพอแล้วครับ เอ้ย ไปละโอ้ยนี่ไง โอเคครับ ครับใส่นั้นครบเจ็ดขีดแล้วครับเราก็ ตีกันแล้วครับพี่น้อง <laughs> ตีเข้ากันนะครับ โอ้ แป้งสาลีเจ็ดขีด โอ้ไม่น้อยเลยพี่น้อง ที่ยากครับ คิดยากครับ <laughs> อืม โอ้ โอ้ <laughs> สุดยอดเลยครับ อ่าครับพี่น้องค่อยๆตีเข้ากันนะครับ จัดไป ทีเด็ดครับทีเด็ด ตัวนี้เลยเมจิ เมจินมโค โอ้
หนูน่ะมาแก่แผลแม่น่ะ
ตัวนี้เป็น รสหวานนะครับ ใส่ไปเลย จุ๊บ เหลือเลยครับเก็บไว้
อืม
จุ๊บ
อืม
ตอนแรกซิมครับพี่น้องครับ
หาแผลก่อน
อืมเกือบ
บีบนมได้ไปกินนม
อืม
เดียวอีก
ใส่ไปเลยครับค่อยๆใส่เลยครับตอนตอนนี้ อืมค่อยๆใส่นะ ค่อยๆใส่ลงไป แต่ไม่ต้องค่อยๆตีนะครับ อืม อืม
六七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 。
อืม อืม โอ้ยจอด อืมค่อยๆตีครับ ตีเนี่ยสิตีหยานั่นนะครับเนี่ย อ่าครับพี่น้องที่เด็ดครับที่เด็ดอีกอย่างหนึ่ง ซุปนี่ครับพี่น้องผงวานิลาครับ ใส่ไปเลย ประมาณหนึ่งช้อนแกงครับ อืมพอแล้วครับ อืม ก็คือตลับไว้ครับ ครับใส่แล้วก็คนเหมือนเดิมครับโอ้โห อืม อืม ถือว่ายัง ยังเข้มข้นอยู่ครับเติมนมอีกครับ นมนี้ต้องค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆเติมลงไป อย่าเติมทีเดียวนะครับ มันสิเอาบ่ทัน <laughs> อืม แล้วเติมนมแล้วก็คนครับ มันเข้ากันมันสิเป็นเส้นๆครับพี่น้อง อืม ใส่กระมังใหญ่โหด ยิ่งจะเป็นกระมังหน่อยครับ อืม คนยากครับพี่น้องคนเข้ากันเรื่อยๆนะ
นั่งลง
อืม คนเข้ากันครับพี่น้อง
นั่งลง
อืมเริ่มเข้ากันแล้วครับอืม มันจะเป็นเส้นๆแนวๆสิครับแต่ยังเหนืออยู่ ว้าย
ดื้ออย่างนี้เนี่ยจะไม่ซื้อแอปเปิลให้กินหรอก มาบ้วนข้าวเล่นอย่างนี้แอปเปิลก็อด
อุ้ย
ไม่ต้องไปจับมัน นั่งลง
อืม แซ่บอยู่เลยนะ
นั่งลง
มันมันๆนะครับ
นั่งลงสงบนิ่ง
อุ้ย
ใจไหม
มันจะเนืดๆครับใส่อีกนิดนึง ค่อยๆใส่ด้วยครับนม
โอ้
อืมค่อยๆใส่ครับกินนมอืม
เข้าใจไหมเออ เข้าใจไหมเออ เข้าใจไหมเออ
ครับค่อยๆเติม
เข้าใจไหมเออ
ค่อยๆเติมค่อยๆเรื่อยๆครับ
เข้าใจไหม เออ
นมนี่ใส่ทีเดียวบ่ได้เลยครับ ถ้ามันใส่ทีเดียวมันสิเหลวเกินไปครับ เหลวเกินไปมันสิบ่ได้ครับสูตรมันสิบ่ได้
บอกว่าปลาหนังยางมาหน่อย ลาถือระบอกยางมาให้เนี่ยยางแขวนไว้มองหลังแก้วอะ
นี่ครับ
ยางมัดผมวัน
อืมครับเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อืมเออครับเลยเขาอะไร อ่าครับพี่น้องครับ นี่ก็เริ่มได้แล้วครับนี่แต่มันได้จะเป็นจังซี่ครับ นี่ครับมันสีเหลว นี่นี่คือได้แล้ว นี่ละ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 นี่คือมันได้แล้วครับพี่น้องครับ อืม เดี๋ยวละโอเค นี่ครับพี่น้อง ของเขาเซเว่นเท่านี้นะครับ ในของเขาเซเว่นล่างเก็บไว้ครับ แล้วก็ตักใส่เลยครับ เอาไว้อบใส่ไมโครเวฟ โอ้โหละสูตรนี้เฮ็ดยากครับพี่น้อง เหงื่อแตกแล้วครับ ตักใส่เลย ต้นเวฟมันสิพองขึ้นมาอยู่เลยครับ มองใส่หลายประมาณนี้ก็พอเลยครับ โอเคประมาณนี้แหละ เตรียมเข้าไมโครเวฟเลย อ่าพี่น้องครับตักใส่กระปุกเมื่อกี้ที่เฮ็ดเฮาเฮ็ดเมื่อกี้ครับ ได้ทั้งหมดสี่กระปุกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าตู้ไมโครเวฟกัน
แล้วไปดึงหัว
อ่าครับพี่น้องครับ บัตเตอร์เค้กเราเมื่อกี้นะครับนี่ง่าย ได้ทั้งหมดสี่ตลับนะครับเซเว่น ต่อไปเราจะมาทำการเข้าไปไมโครเวฟกัน เดี๋ยวเสียบปลั๊กก็อุ้ย อืมว่างเลี่ยงนะครับ เออเนี่ยจิ๊บ มันจะได้แค่สองอันนะครับ มันก็มีสองอันพอ มันจะได้ทีละสองฝ่ายติดกัน ใช้ไฟเจ็ดร้อย
อื ม
อบทั้งหมดเก้านาทีเราก็ใส่ไปสักสิบนาทีเลยก็ได้
ผมไปไหนแล้ว
กลัวไม่สุกนะครับ แจ๋ว เราดูชมกัน อ่าครับพี่น้องครับเหลืออีกสองอันนะครับเดี๋ยวจะเวียบ นี่ครับพี่น้อง เริ่มสุกก็ได้ครับเนี่ย แต่ไม่เริ่มสุกเพิ่นสิเริ่มยกโต๊ะแล้วครับ เหลือเวลาอีก สี่ห้านาที อ่าครับพี่น้องครับ มาแล้วครับสุกแล้วครับนี่ โอ้หอนนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้องหอนนะครับระวังมือเด้อ สุกแล้ว ครับพี่น้องอีกสองอันสุดท้ายครับ ตอนนี้ที่เราอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตา เดี๋ยวเรามา ทำให้มันแตกตัวแล้วก็ทำให้มันเย็นนะครับ เอาเลย อ่าครับพี่น้องครับ มาแล้วครับสุกแล้วครับนี่ โอ้หอนนะครับพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้องหอนนะครับระวังมือเด้อ สุกแล้ว ครับพี่น้องอีกสองอันสุดท้ายครับ ตอนนี้ที่เราอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตา เดี๋ยวเรามา ทำให้มันแตกตัวแล้วก็ทำให้มันเย็นนะครับ เอาเลย นี่ครับพี่น้องอันเก่ามาละ <laughs> เขาล้างมาแล้วครับกระมังก็ตัวเก่าแล้วครับเขาล้างมาแล้วเขาเช็ดน้ำเอาเช็ดผ้าเช็ดแล้ว นี่ต่อไปแล้วก็ตีมันครับ เลย เอ้าเห็นว่ามันสุก โอ้ไอหอนมันขึ้นเลยพี่น้องนะ ก็ต้องขยี้ให้มันแตกตัวครับ นี่โอ้หอนครับหอนหอน หอนควันขึ้นเลยพี่น้องเลยมันถือควันขึ้นมาเลยควันขึ้นอื้อ ของแท้ครับ สดจากเตา ยำเพิ่นครับให้มันคลายตัว โอเคครับประมาณนี้นะครับพี่น้องเออหอนครับหอนระวังเด้อ โอ้นะครับ ตีมันมันแตกตัวครับ เดี๋ยวทิ้งไหนเพื่อเย็นครับ บอกแล้วครับสูตรบัตเตอร์เค้กมันยากครับพี่น้อง เฮ็ดยากแล้วป้าบ่กินอีกเด้อบัดนี้ <laughs> อ้ายเสียง ค่ะ นี่ครับพี่น้องโอ้ เริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มเย็นแล้วอืมไอฮ้อนครับ เดี๋ยวอีกสองอันมาใส่กับมาใส่ในกันนี่แหละครับครับ แล้วค่อยให้เป็นเย็น นี่พี่น้องครับ โอ้หอมนี่ครับพี่น้องหอมเด้ หอมไม่ได้แซ่บอยู่เด้ มันสุกเลยเด้อ สีเหลืองงาม ของมันอยู่ในน้ำครับพี่น้อง เข้ากับเตาถือแต่มันสิกินหัวกิน <laughs> เนาะ เอาครับเริ่มแล้วแล้วครับ อืมจั่ว เอาครับพี่น้องครับได้แล้วครับ
เดี๋ยวมดก็มา
อืมเหลืองทองนะพี่น้องนะสุดยอดเลย ทิ้งให้เขาเย็นครับ เวลาไปใส่เขาก็ทิ้งเขาเย็นแล้วก็
เดี๋ยวมดก็มาขูดเอา
ใส่ถุงครับ ถุงละสี่ขีดครับต่อหัวเรา หนึ่งกิโล
มดจะมากัดตูดเอานั่นแหละ
ขนมปังก็ ห้าขีด
อืม
โอเคขอบคุณครับ